สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพามาลุยป่าสวยนะคะ ก็ตามหาออเดอร์เหมือนเดิมนะคะ เมื่อกี้ป้าก็เจอเห็ดหนังแกะแล้วนิดหน่อย แต่มาป่านนี้ป้ายังไม่เห็นเห็ดเลย ได้เห็ดดำอยู่ไม่กี่ดอก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามันจะมีเห็ด อะไรให้เราเก็บบ้างค่ะ แต่ป่านี้ ป่าเขาสวยมากเลยอะ เมื่อสองสามปีก่อนป้ามานะ โอ้โห เห็ดเยอะมากเลย แต่ แต่หลังจากนั้นอะคือเขาเอาแกะมาปล่อยไง เขาเอาแกะมาเลี้ยงในนี้ แล้วเมื่อปีที่แล้วป้าเข้ามาก็ ไม่ได้เห็ดเลย เดี๋ยวปีนี้ลองดูกันซิว่า เห็ดเห็ดหนังแกะที่มันมีเยอะๆ ดูซิมันจะมีไหมปีนี้ ไปกันเลยค่ะ ชมป่าเขาก่อนก็ได้นะคะ ป่าเขาสวยเลิศค่ะ เก็บได้แล้วนะคะเห็ด โอ้โหก็ได้อยู่ค่ะเพื่อนๆอันเนี้ย มาป่านี้ได้เก็บอยู่นะคะ กำลังขึ้นค่ะ ป่านี้ ป้าก็ลืมถอดหมวกกันน็อกใส่หมวกกันน็อกมาเซยเลย ก็ใส่ไปเถอะ ลื่นล้มจะได้ไม่หัวน็อกพื้น <laughs> น็อกพื้นก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ถ้าไม่น็อกหินนะ เพราะว่าป่านี้มันเป็นป่ามอสค่ะเพื่อนๆ แต่มันจะเดินมันจะลื่นหน่อยค่ะ เห็ดป่านี้ก็เขากำลังขึ้นค่ะ แขนเสื้อมันบังค่ะเพื่อนๆ แขนเสื้อมันใหญ่วันนี้ใส่ชุดหมีมา เพราะว่าขับรถมอเตอร์ไซค์ เวลาขับรถมันหนาวค่ะ ใส่หมวกกันน็อกขึ้นมาเสยเลย จะเดินลงไปก็ไม่ใช่ที่ วิสามีให้เก็บเนาะ เพราะว่าตอนนี้สีเหลืองมันจะค่อนข้างหายากแล้วค่ะ สวย สวยงามค่ะ ใส่ไปถุงเดียวกันโลด ดอกอย่างหนา นะคะ ป่านี้ก็ชันๆนะคะเพื่อนๆ ไปกัน บอกว่า ดูคลิปตัวเองอยู่ แล้วก็เอ๊ะทำไมคลิปนี้มันเก็บดีอย่างไรเก็บมึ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 บเลยว่านะ ดูไปดูมาอ้าวมันคลิปน้องตีนี่หว่า หัวเราะจะตาย โอ้โหดูตรงนู้นสีสวยจัง ไปตรงนู้นกัน วันนี้สงสัยเขาขึ้นไปยิงสัตว์กันเห็นรถขับขึ้นไปบืดบาดบืดบาดเลย โอ้โห เอาขี้หญ้าขึ้นมาเพียบ กำลังกำลังโตเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าดู ป้าก็จะใส่ถุงเนี้ยเผื่อ ล้มเลิมป้าเราจะไม่ต้องเก็บเห็ด เพราะว่ามันใส่ถุงผูกไว้แล้วเวลาเดิน เพราะบ่อยครั้งอ่ะ โอ้ดูแต่ขายาบึดแล้ว บ่อยครั้งที่ป้า หกเมนแล้วต้องมานั่งเก็บเห็ดอีก อืม นี่แน่ ดอกมันเล็กมันก็ไม่ต้องเอามันนะคะ พอไปถึงบ้านก็ป่นหมด นี่ค่ะ ชั้นๆเลย เก็บกันเลยค่ะ เหมือนเขาจะแก่ๆไงไม่รู้นะเนี่ยสีเขาเข้มๆ หรือมันเป็นพันธุ์ของเขา ดอกเล็กมันก็สีเข้มเนาะ ดอกเล็กแต่ก็ขาใหญ่นะคะอันนี้ มันจะไปเปื่อยยังไงก็ไม่รู้ หรือว่าป้าใส่ถุงมือมันเลยลื่นๆเหรอ โอ้ นี่ดอกใหญ่เริ่มจะโอ้คอมเมนต์ค่ะ นี่ค่ะเจอแล้วสองดอก ช่วงนี้เห็ดเหลืองก็จะหายากนะคะ อันนี้ไม่ได้ละสองอันนี้ได้ เพราะว่ามันหนาวมัน โอ้โห เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าเห็ดดำค่ะ เห็ดดำเขากำลังขึ้นเยอะแล้วเดี๋ยวหิมะจะมาแล้วมันจะโตไหมเนี่ย เช้าก็อยู่ประมาณ สี่องศานะคะ โอ้โหตรงนี้สวยจัง ตรงนี้ดอกเล็กเดี๋ยวเรามาเที่ยวหน้านะคะโอ้ขาใหญ่เบิ่มเบิ่มเลย นู่นตรงนู้นค่ะสวยสวยไปไปกัน ป้าก็อยากจะฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ป้านะคะป้าขอขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่นครสวรรค์นะคะทักทายป้าดีดี ป้าก็ขอขอบพระคุณนะคะป้าเป็นคนพิษณุโลกค่ะ แต่อยู่ใกล้ๆนครสวรรค์นั่นแหละค่ะ แต่ป้าก็มีหลานๆมีพี่สาวอยู่นครสวรรค์อีกคนนึงนะคะ เขาเขาขายของอยู่สถานีรถไฟอะค่ะรู้จักไหมคะ เขาชื่อพี่น้อยค่ะ เขาขายผลไม้เอ่อ ขายผลไม้ขาย ขายของส่งในตลาดอะค่ะ นี่ค่ะโอ้โหสวยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เต็มเลย นู่นอีก นู่นเลยค่ะเป็นแถวเป็นแนวค่ะ โอ้โหข้างล่างอีกค่ะนู่นเพื่อนๆจ๋า นู่นนะคะเต็มเลย เดี๋ยวเราเก็บกันนะคะ เก็บยังไงเนาะให้มันเป็นๆเนี่ย เห็นก่อนแล้วก็ตัดดีกว่า เพื่อนจะได้เห็นเห็นกัน หลุดจังเลย เปาะจัง ดอกมันหลุดป้าก็เอามันต้นมันไปด้วย นะคะ โอ้โห ป้าไม่ชอบเลยมันมาทั้งดินอย่างเงี้ย ชอบแบบที่มันแบบว่า อยู่ในมอสไม่ต้องมีดินติดมา จะดี ทำความสะอาดง่ายค่ะ อันไหนที่มันโดนเหยียบไปแล้วเราก็ไม่เอานะคะ ก็น้อยเกิน นี่ค่ะ โอ้ฟิน โอ้โห จับขาอวบเลยจัง ดอกเล็กๆเขาก็ยังมีเยอะนะคะ เขานอร์เวย์อ่ะเขาไหนก็ชันไปหมดแล้วค่ะไม่มีที่จะราบเรียบเหมือนประเทศอื่นเขาอะค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆตรงนู้นอะสวยมากเลยนี่ แหมขาใหญ่ดีจังเลยแปลกนะ มันเลยเห็นงามๆมันชอบมีอะไรมาเหยียบ โอ้โหขา ใหญ่ไปไหนเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย สวย บอกว่าวันนี้ใส่หมวกกันน็อก เก็บเห็ดเฉยเลยอะ แต่อากาศเย็นมากค่ะดีเพราะว่าหัวเราจะได้ไม่เย็น โอ้โอ้โอ้